ในยุคที่ AI เข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปแทบทุกอย่าง เรื่องของการป้องกันภัยไซเบอร์ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมแค่คำว่าปลอดภัย มันอาจจะไม่พอแล้ว และทำไมทุกองค์กรถึงต้องหันมามองสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางไซเบอร์กันครับ ลองดูตัวเลขนี้กันก่อนเลยนะครับ 2.61 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็คือ โอ้โห เกิน 95 ล้านบาทเลยนะฮะ นี่ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือค่าเสียหายโดยเฉลี่ยที่บริษัทหนึ่งต้องจ่าย เมื่อโดนโจมตีแค่ครั้งเดียว ลองคิดดูสิครับว่ามันอาจจะเท่ากับงบประมาณทั้งปีของบางแผนกเลยก็ได้ แล้วความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ ดูข้อมูลที่รั่วไหลสิ 2.45 เทราไบต์ คือถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับมันเหมือนกับว่าเอกสารเป็นล้านๆหน้า หรือข้อมูลลับสุดยอดของลูกค้าที่บริษัทเก็บมาตั้งหลายปี ทั้งหมดเนี่ยอาจรั่วไหลหายไปในพริบตาเดียว แต่ที่น่าจะเลวร้ายที่สุดเลยก็คือเวลาครับ ธุรกิจต้องหยุดไปเลยนะฮะ เฉลี่ยแล้วมากกว่า 1 วันเต็มๆ แค่ลองนึกภาพตามว่าถ้าทุกอย่างมันหยุดนิ่งไป 24 ชั่วโมงเต็มๆเนี่ย รายได้จะหายไปเท่าไหร่ และความเชื่อมั่นของลูกค้าล่ะ จะเป็นยังไง ตัวเลขพวกนี้แหละครับ คือความจริงที่เราจะมาเจาะลึกกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่เห็นภาพชัดที่สุดก่อนเลย ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ เพราะมันกระทบธุรกิจแบบเต็มๆเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าภัยคุกคามยุค AI เนี่ย มันสร้างความเสียหายทางการเงินให้องค์กรยังไงบ้าง หลาย ๆ องค์กรอาจจะคิดในใจว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เรามีประกันภัยไซเบอร์แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความจริงมันอาจจะน่าตกใจกว่าที่คิด คือประกันภัยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกราะกันกระสุนที่จะป้องกันได้ทุกอย่างนะฮะ เพราะข้อมูลมันฟ้องเลยว่าช่องโหว่มันใหญ่กว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลย อ่ะ เรามาดูข้อมูลเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกันบ้างนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือมีบริษัทไม่ถึง 40%เท่านั้นเองนะฮะ ที่ประกันจะยอมจ่ายค่าไถ่ให้แบบเต็ม ๆ นั่นก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบริษัทส่วนใหญ่เลยเนี่ย ถึงจะมีประกันก็ยังต้องควักเงินตัวเองจ่ายอยู่ดี นี่แหละครับคือช่องว่างทางการเงินที่มันน่ากลัวมาก มันบอกเราว่าประกันเนี่ยไม่ได้ช่วยอุ้มเราให้พ้นน้ำนะฮะ แต่เหมือนเป็นแค่ชูชีพที่ช่วยลดแรงกระแทกเฉยๆ สุดท้ายแล้ว ภาระก้อนใหญ่ที่สุดก็ยังตกอยู่กับธุรกิจอยู่ดี พอเห็นแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมระบบป้องกันที่เราคิดว่าดีแล้วเนี่ย มันถึงเอาไม่อยู่ ในส่วนต่อไปเราจะไปส่องกันครับว่ามันมีจุดอ่อนอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็นซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้แหละครับ ครับ หัวใจของปัญหามันอยู่ตรงนี้เลย ว่าทำไมไอ้กำแพงป้องกันที่เราเคยเชื่อมั่นนักหนา พอมาเจอกับภัยคุกคามยุคใหม่ ๆ เข้าไป มันถึงได้พังคลืนลงมาง่าย ๆ แบบนี้ คือมันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ GNI เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีให้แฮกเกอร์ใช้สร้างการโจมตีรูปแบบใหม่ๆได้ ไหนจะเรื่องข้อจำกัดของประกันภัย เครื่องมือที่ซับซ้อนเกินไป หรือการพึ่งพาคลาวด์มากเกินไป แต่ที่น่ากลัวที่สุดเลยนะฮะ คือความเข้าใจผิดๆของคนในองค์กรเราเองนี่แหละ มันเหมือนกับเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้รอโจรเลย และนี่แหละครับคือความเข้าใจผิดที่อันตรายสุดๆ คือพนักงานเกือบ 3 ใน 4 คนเลยนะฮะ เชื่อว่าแค่จ่ายค่าไถ่ไป เดี๋ยวข้อมูลทุกอย่างก็จะกลับมาครบ 100%เหมือนเดิม แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะครับ เพราะถึงจะจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย การกู้ข้อมูลกลับมามันไม่เคยได้ครบหรอกครับ มันเหมือนกับจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ที่มันมีชิ้นส่วนสำคัญบางชิ้น หายไปตลอดกาล ทีนี้ถ้าเราซูมเข้ามาดูที่ประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะฮะ จะเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว ภาครัฐ ภาคการศึกษา และก็สถาบันการเงิน 3 กลุ่มนี้คือเป้าหมายหลักที่โดนโจมตีหนักที่สุดเลยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆของประเทศเราทั้งนั้นเลย โอเค ในเมื่อวิธีคิดแบบเดิมๆ คือการสร้างกำแพงให้สูงขึ้น มันใช้ไม่ได้ผลแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคำตอบก็คือ เราต้องคิดใหม่ครับ เปลี่ยนวิธีมองปัญหาไปเลย และนี่แหละครับคือจุดที่คำว่าความยืดหยุ่นทางไซเบอร์ หรือ Cyber Resilience จะเข้ามามีบทบาท มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะฮะ ลองนึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับ แทนที่เราจะพยายามสร้างกำแพงปราสาทให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรารู้ดีว่าสักวันมันก็ต้องมีคนปีนข้ามมาได้อยู่ดี เราเปลี่ยนมาการสร้างร่างกายให้แข็งแรง มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีเยี่ยมแทน คือต่อให้โดนเชื้อโรคเข้ามาป่วย แต่เราก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้เร็ว แถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือหัวใจของ Cyber Resilience ซึ่งกรอบความคิดแบบใหม่นี้ มันจะทำงานเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด 4 ขั้นตอนครับ เริ่มจาก 1 คือ คาดการณ์ predict พยายามมองไปข้างหน้าว่าภัยคุกคามใหม่ๆ มันจะมาในรูปแบบไหน 2 คือ รับมือ withstand คือเมื่อโดนโจมตีแล้วต้องยืนหยัดให้ได้ 3 คือ กู้คืน recover คือต้องฟื้นระบบกลับมาให้เร็วที่สุด และ 4 ที่สำคัญมากๆเลยคือ ปรับตัว adapt คือเรียนรู้จากทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้แกร่งขึ้น และไม่โดนโจมตีซ้ำรอยเดิมครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะสร้างความยืดหยุ่นที่ว่านี้ขึ้นมาได้ยังไง ส่วนนี้เราจะมาดูพิมพ์เขียวกันเลยครับ คือเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้ที่องค์กรสามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง รากฐานของทั้งหมดเลยเนี่ย มันเริ่มต้นที่ระบบป้องกันข้อมูลที่ต้องแข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งมันก็จะมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอย่างเช่น ต้องปกป้องข้อมูลจำนวนมหาศาลได้เร็ว ต้องกู้คืนได้เร็ว แล้วก็ต้องป้องกันได้ครอบคลุมทุกที่เลย ไม่ว่าจะอยู่บนคลาวด์หรืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเอง ที่สำคัญต้องคุ้มค่าและขยายระบบได้ด้วย และหลักการที่คอยชี้นำพิมพ์เขียวทั้งหมดนี้ ก็คือปรัชญาที่เรียกว่า zero trust ครับ ถ้าจะให้พูดง่ายที่สุดเลยก็คือ อย่าไว้ใจใครและตรวจสอบทุกอย่าง คือเราต้องตั้งธงไว้ก่อนเลยว่า ภัยคุกคามมันมาได้จากทุกทิศทุกทาง ไม่เว้นแม้กระทั่งจากภายในองค์กรของเราเอง แล้วจะทำยังไงให้ปรัชญา Zero Trust มันเกิดขึ้นจริงได้ล่ะ นี่คือ 4 กลยุทธ์สำคัญเลยครับ 1. คือลดพื้นที่ที่อาจจะโดนโจมตีได้ โดยการทำสำเนาข้อมูลแล้วล็อกเอาไว้ 2. แยกข้อมูลสำคัญๆไปเก็บไว้ในตู้เซฟดิจิตอลที่ปลอดภัย 3. ใช้ AI กับ Machine Learning ช่วยตรวจจับการบุกรุกให้เร็วที่สุด และ 4. ต้องมีแผนการกู้คืนที่ซ้อมมาอย่างดี และเชื่อถือได้ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ และอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือการสร้าง Cyber Resilience เนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของแผนก IT อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือภารกิจของผู้นำองค์กรทุกคน นั่นก็หมายความว่า เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ จะต้องไม่ใช่เรื่องที่คุยกันแค่ในห้องเซิร์ฟเวอร์อีกต่อไป แต่มันต้องถูกยกขึ้นมาเป็นวาระสำคัญ บนโต๊ะประชุมของผู้บริหาร ให้มีความสำคัญเทียบเท่ากับเรื่องความเสี่ยงทางการเงิน หรือกลยุทธ์การแข่งขันของบริษัทเลยทีเดียวครับ ดังนั้นบทบาทของผู้นำในเรื่องนี้จึงชัดเจนมากๆครับ ต้องเป็นคนผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง ต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอ วางไทม์ไลน์ที่ชัดเจน และที่สำคัญคือต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนเข้าใจว่า เรื่องความปลอดภัยมันเป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เป้าหมายสุดท้ายก็คือ การขยับจากการเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียว ไปสู่การเป็นฝ่ายป้องกันเชิงรุก ที่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์หลักของธุรกิจไปเลย เพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนได้ในยุค AI ที่อะไรๆก็ไม่แน่นอนครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะครับก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ทุกองค์กรต้องกลับไปถามตัวเองครับว่า ทุกวันนี้กลยุทธ์ด้านไซเบอร์ขององค์กรเรา ถูกสร้างมาเพื่อแค่รอตั้งรับการโจมตี หรือถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่น พร้อมที่จะล้มและลุกขึ้นมาใหม่ได้แข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นตัวชี้ชะตาอนาคตของทั้งองค์กรเลยก็ได้ครับ